สคริปต์หรือสัญญาณนำเทรดที่เราได้รับมาจากโบรกเกอร์ ถ้าเรานำมาใช้ร่วมกับความรู้ที่เรามีเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราจะมีวิธีไหน และก็มีการพิจารณาอย่างไร คลิปนี้พี่อัยมีคำตอบครับ ก่อนจะไปดูวิธีการใช้ความรู้ที่เรามีมาใช้ร่วมกับสคริปต์เทรดต่างๆนะครับ วันนี้พี่อัยมีโปรโมชั่นนะครับจาก Exnova มาแจ้งน้องๆนะครับ Exnova แค่กล้าก็ชนะ เรียกว่ายังแจกแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับ Exnova นะครับ ทั้งโปรโมชั่นโบนัส 500% รวมถึงลุ้นรับ iPad Air นะครับขนาด 13 นิ้วใส่ซิม 5G พร้อมประกันภัย Apple Care มูลค่า 59,890 บาทนะครับ ยังแจกให้สำหรับผู้กล้านะครับของ Exnova ประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ตลอดจนถึงเรื่องของการรับรายได้ 50% เพียงน้องๆนะครับ สมัครผ่าน www.ibxnova.com ซึ่งพี่อัยจะขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้นะฮะส่งเลข ID นะครับ เมื่อสมัครผ่านลิงก์ ID ตรงนี้แล้วนะครับ ส่งเลข ID มาที่ Line @exnova Thailand เพื่อรับรายได้นะครับเป็น 50% พี่อัยเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ต้องสมัครผ่านลิงก์นี้เท่านั้นนะครับน้องๆ ที่สำคัญที่สุดเรื่องของโบนัส 500% และสคริปต์ฮารามินะครับฮารามิสคริปต์เป็นสคริปต์ที่พี่อัยต้องบอกตรงนี้ว่ามีความแม่นยำมากๆนะฮะถ้าเราเข้าใจและนำไปปรับใช้กับความรู้ที่เรามี สคริปต์ตัวนี้แจกฟรีครับน้องๆเพียงสมัครผ่าน www.exnova.co.in พี่อัยขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้น้องๆต้องสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เพื่อขอรับโบนัส 500% และฮารามินะครับสคริปต์ที่มีความแม่นยำมากๆนะฮะเดี๋ยวพี่อัยจะมีตัวอย่างให้น้องๆดูนะครับว่าถ้าเรานำไปใช้กับความรู้ที่เรามีมันจะยิ่งมีความแม่นยำสูงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาดูที่ออเดอร์แรกตรงนี้นะครับ น้องๆสังเกตนะครับ สังเกตตรงนี้ เดี๋ยวพี่อัยจะตีเส้นให้ดูนะฮะ ตรงนี้เป็นเหมือนบริเวณแนวรับแรกนะครับ ที่กราฟกำลังจะเดินทางมาถึงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้น้องๆสังเกตว่ามีสัญญาณนะครับ สัญญาณของสคริปต์ฮารามินะครับ เป็นลูกศรสีเขียวชี้ขึ้น ตรงบริเวณแนวรับตรงนี้ ซึ่งแท่งต่อไปจะตรงกับแท่ง The Final ถ้านะครับ ถ้ากราฟ ทำราคาลงมาที่บริเวณแนวรับด้านล่างนะครับ ที่พี่อัยตีไว้ตรงนี้นะฮะพี่อัยจะกดขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงกับ The Final นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่พี่อัยใช้อยู่ แล้วก็ สอนน้องๆนะครับ ซึ่งอยู่ในคลาสเรียนนะครับ หลายร้อยท่านนะครับ ก็ จะเข้าที่ออเดอร์นี้นะครับ ที่แท่ง The Final นี้นะฮะ ดูนะครับพี่อัยกดเข้าออเดอร์ไปแล้วครับ The Final เป็นการเก็บกินปลายไส้นะครับ เก็บกินปลายไส้ที่บริเวณแนวรับแนวต้านนะครับ ซึ่ง มันตรงนะครับกับสัญญาณของ สคริปต์ฮารามิพอดีนะครับ ก็ไม่ลังเลที่จะกดที่บริเวณแนวรับตรงนี้นะฮะ มาดูกันนะครับว่าถ้าเราใช้ความรู้นะครับที่เรามีนะครับมา confirm กับสัญญาณสคริปต์นะครับ จะ เป็นอย่างไร ดีดขึ้นไปแล้วนะครับ ดีดขึ้นไปแล้วก็ เรียบร้อยครับน้องๆ The Final นะครับใช้ร่วมกับ Harami Script นะครับของ Exnova เรียบร้อยครับสวยงาม เดี๋ยวพี่อัยจะมีตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ มาดูที่ออเดอร์นี้นะครับ ตอนนี้กราฟวิ่งอยู่เหนือเส้น MA14 นะครับ เป็นส่วนใหญ่แล้วก็เกิดสัญญาณฮารามิ สคริปต์เกิดขึ้นนะครับ เป็นลูกศรสีเขียว พี่อัยกดขึ้นนะครับ เพราะว่าแท่งก่อนหน้านะครับ เป็นแท่งแรงขายก็จริง แต่มีไส้ล่างยาวนะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงแรงซื้อนะครับ ที่รออยู่บริเวณเส้น MA14 นี่นะครับ เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับ กดเข้า Order Buy ตามสัญญาณสคริปต์นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการ Follow Trend นะครับ Follow ตามไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นเทคนิคที่พี่อัยใช้อยู่อีกเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของ Follow Trend นะครับ แท่งก่อนหน้าเป็นแท่งแรงขายมีไส้ล่างนะครับ กดเข้า Order Buy เรียบร้อยนะฮะ ไม่น่ามีปัญหาครับออเดอร์นี้ครับ ก็น่าจะ win ไปตามเทรนครับน้องครับ นี่นะฮะ นี่คือการเอาความรู้ที่เรามีนะครับ มาใช้ร่วมกับสัญญาณสคริปต์นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะออกใน ทุกๆออเดอร์ที่เกิดขึ้นนะครับ หรือว่าทุกๆสัญญาณเทรดที่เกิดขึ้น แต่เราสามารถที่จะนำความรู้นะครับมาปรับใช้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆ ประจำเดือนกรกฎาคมจาก Exnova นะครับ แค่กล้าก็ชนะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับน้องครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม